สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลมีสกุชชี่นะคะ ราคาถูกค่ะ ที่พี่ตาลซื้อมาจากสำเพ็งมารีวิวให้น้องๆดูกันนะคะ พี่ตาลว่ามันมีความน่ารักแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ซาลาเปาหมีแพนด้านั่นเองนะคะ เป็นสกุชชี่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะ เป็นพวงกุญแจเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกันว่ามัน slow แค่ไหนนะ นี่เป็นตัวหน้าหมีแพนด้าน่ารักน่ารักนะคะ พี่ตาลลองบีบดูแล้วนะมันนุ่มมากๆเลยเนี่ย slow มาก มันมีใบใหญ่กว่านี้ด้วยนะ แต่พี่ตาลว่าใบเล็กๆเนี่ยมัน ได้หน้าหลายแบบดีอะ นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นสกุชชี่กล้วยนะคะ พอบีบออกมาแล้วนี่เลย มันจะมีหน้ากล้วยโผล่ออกมา น่ารักน่ารักนะคะ นี่เลย ฮัลโหล เฮ้เฮ้น่ารักมากๆเลยนะคะ ดู แล้วราคานี่ถูกด้วยนะ นี่เล่นได้เนาะ เป็นสกุชชี่นะคะ ไส้ทะลัก อีกชิ้นหนึ่งนะที่พี่ตันว่ามันน่ารักอะ่ะ นี่ วี ถุงหนึ่งนี่ได้ถึง6ชิ้นเลยนะคะ นี่เป็นซาลาเปาหน้าหมีแพนด้านะคะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆกันหน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตาลบีบให้ดูนะ คือเนื้อนี่แบบละเอียดแล้วก็นุ่มมือมากๆเลยนะคะ พี่ตาลเห็น ตอนแรกนะก็ว่าเออน่ารักดี พอมันบีบแล้วนะยิ่งนุ่มชอบมากๆเลยอ่ะ แล้วราคานี่ถูกมาก นั่น ซื้อไว้แจกเพื่อนได้เลยนะ ดูว้าว <laughs> ตัวนี้ก็นิ่ม นิ่มทุกตัวเลย พี่ตาลไม่กล้าบีบตรงหน้านะ กลัวว่ามันจะหายหมด นี่นะคะ ได้3แบบนะ นี่ ได้3แบบ แบบละ2ตัว แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะสกุชชี่กล้วยอันนี้นี่น่ารักจริงๆ เห็นตอนแรกนี่อุ๊ยนึกว่ากล้วยธรรมดานะ เหมือนที่เคยเล่น แต่พอบีบออกมาแล้วเนี่ย น่ารักมาก ฮัลโหล เฮ้ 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 <laughs> พี่ตาลเห็นว่าเฮ้ยชอบอ่ะ เป็นสกุชชี่ไส้ทะลักนะ ที่เป็นกล้วยยิ้มออกมานี่ จริงๆแล้วมีหลายแบบนะที่มันสโลว์อ่ะ แต่พี่ตาลเห็นหมีแพนด้ามันน่ารักดี ยังไงนะคะ นี่อุ้ย คลิปนี้นะคะพี่ตาลขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาดูนะว่ามีอะไรเล่นกันอีกนะว้ายสโลว์อ่ะชอบหน้าตาน่ารัก โอเคค่ะยังไงก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะน้องๆ <laughs> อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง นี่ <laughs> บ๊ายบาย ยิ้มน่ารักมาก